สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เย็นนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาแกงนะคะ แกงปลานะคะ เย็นนี้ซื้อปลามาเยอะเนาะทำปลาส้มไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ ปลา เรียกปลาอะไรปลานึ่งมะนาวนะคะ อันนี้ก็คือจะมาแกงนะคะ แกงหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองนะคะ เพื่อนๆ แกงแบบบ้านเรานะคะ คือความจริงปลาตัวนี้ก็จะแกงมา 3-4 รอบแล้วนะคะ เอาออกจากช่องแช่แข็งนะคะ คือช่องแช่แข็งนี่คือเอาไปโยนไว้ข้างนอกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอุณหภูมิมันติดลบเยอะนะ เมื่อคืนก็ลบ22องศานะคะ ความหนาวลบ22นะคะ ตอนนี้ลบ14นะคะเพื่อนๆ อย่างนี้ก็ไม่ต้องเอาเข้าตู้เย็นไม่ต้องเอาเข้าช่องแช่แข็งนะคะ ก็คือเอาไปโยนไว้ข้างนอกเลยนะคะ มันก็จะแข็งอัตโนมัติไปเลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะแกงปลานะคะ เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะพาไปดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ ตอนนี้บ่าย3 โมงนะคะบ่าย3 โมงกว่าๆนะคะ แต่ว่ามืดมากเลยนะคะเพื่อนๆมืดมืดนะคะ2 โมงบ่ายโมงครึ่งนี่ก็เริ่มมืดแล้วนะคะ ตอนนี้บ่าย3 โมงคือมืดสนิทเลยนะคะเพื่อนๆ ความหนาวก็หนาวมากนะคะ มันหนาวเย็นนะคะเพื่อนๆ ก็เครื่องปรุงก็มีปลา มีตะไคร้นะคะ แล้วก็หน่อไม้ส้มนะคะ หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองนะจ๊ะ แล้วก็มีผักนะคะเพื่อนๆ ต้นหอมนะคะ ต้นหอมแล้วก็ผัก พาสลีย์นะคะ ไม่รู้ผักอะไรนะคะ ผักอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ อย่างนี้ก็ซื้อมาเยอะนะคะ อย่างนี้ซื้อมาเยอะนะคะ ก็จะแกงนะคะ แล้วก็ เครื่องแกงแช่แข็งนะคะตำไว้ เพราะว่าเยนนิดจะแกงแล้วหลายรอบแต่ว่าไม่ได้แกงสักทีเยนนิดเหนื่อยนะคะเพื่อนทำงานกลางคืนนะคะ กลับมาก็เหนื่อยมากนะคะ จะแกงแล้วเสร็จแล้วก็ไม่มีแรงก็เอาไปโยนไว้ข้างนอก แล้วเอากลับไปกลับมาหลายรอบแล้วนะคะ คือตอนนี้ก็คือได้แกงสักทีนะคะ ปลาตัวนี้นะคะ ได้ถึงคราวลงหม้อแล้วนะคะเพื่อนๆปลานะคะ ได้ฤกษ์ได้ยามลงหม้อแล้วนะจ๊ะ ปลาสดมากเลยนะคะเพื่อนๆ ฤกษ์ยามลงหม้อแล้วนะจ๊ะหนู <laughs> เหนื่อยนะคะทำงานกลางคืนเนาะ จะเหนื่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างนอกนิดนึงนะคะ ว่า ตอนบ่าย3 โมงบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ อันนี้บรรยากาศที่ชานนะคะ ชานบ้านยายนิดนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ นี่คือบรรยากาศบ่าย3 โมงนะคะเพื่อนๆเห็นดาวไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ดาวดวงนั้นนะคะ เห็นไหมคะ ดาวขึ้นแล้วนะคะ นี่คือตอนบ่าย3 โมงที่นี่นะคะ ก็จะมืดแบบนี้แหละค่ะ บ่ายโมงครึ่งก็เริ่มมืดแล้วนะคะเพื่อนๆ ยายนิดความจริงจะถ่ายจากหน้าต่างนะคะ หน้าต่างข้างบนบ้านยายนิดนะคะ ตรงนี้นะคะยายนิดเปิดหน้าต่างไม่ได้นะคะเพื่อนๆ มันแข็งนะคะ มันแข็ง <laughs> เป็นน้ำแข็งนะคะเพื่อนๆก็เลยเปิดไม่ได้ก็เลยลงมาข้างล่างนะคะ ถ่ายบรรยากาศตอนกลางคืน ไม่ใช่กลางคืนนะคะบ่าย3 โมงกว่าๆนะคะ ตอนนี้คือ3 โมงกว่าๆนะคะเพื่อนๆ ก็จะ มืดอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ อยู่ที่เมืองนอกก็ยากลำบากนะคะเพื่อนๆไม่ได้สุขสบายนะคะเพื่อนๆ หาเงินก็หายากเนาะ ยายนิดหยุดงานไป2 เดือนนะคะ ดูแลคนป่วยที่บ้านเดี๋ยวเข้าบ้านดีกว่าหนาวมากเลยนะคะเพื่อนๆ เข้าบ้านดีกว่า หนาว หนาวมากๆเลย น้ำแกงเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวยายนิดใส่น้ำแกง ใส่ข้าวเบือลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ปลานะคะเพื่อนๆใส่ปลานะคะ ใส่ปลาตัวนี้นะคะ ได้เลิกลงหม้อแล้วนะจ๊ะตั้งหลายวันแล้วไม่ได้ลงนะคะ ก็จะแกง 3-4 ครั้งแล้วนะคะอ่ะได้เลิกลงหม้อแล้วนะจ๊ะหนู อุ้ยตัวใหญ่มาก ความจริงยายนิดน่าจะ ทำยังไงผ่าครึ่งอ่ะผ่าครึ่งตัวเนาะแต่ก็ไม่ได้ทำนะคะก็ไม่ทันแล้วนะจ๊ะ ก็เป็นอย่างนี้แหละอ่ะใส่หน่อไม้ดองลงไปเลยนะคะเพื่อนๆหน่อไม้ดองนะคะก็ใส่ลงไปเลย ทีนี้ก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะคะ ผงปรุงรสนะคะ1 ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ เกลือนิดหน่อยนะคะไม่ต้องเยอะนะคะ นิดหน่อย แล้วก็น้ำปลาทีนี้ก็จะใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำปลาลงไปเลยนะคะ สูตรเยนิดก็ ทำไปเรื่อยๆนะคะเพื่อน ใส่น้ำปลาแต่ว่าปลาร้าไม่ได้ใส่นะคะ ปลาร้าเยนิดก็กินนะคะไม่ใช่ไม่กินแต่ว่าเป็นของแพงของหายากนะคะเราต้องใส่ ในยามที่จำเป็นเท่านั้นนะคะปลาร้าเช่นว่าเราตำส้มตำอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนตำส้มตำตำอะไรต่างๆเราถึงจะใส่ปลาร้านะคะ ในแกงเราก็จะไม่ใส่นะคะเป็นการสิ้นเปลืองนะคะเพื่อน เพราะว่าปลาร้ามันเป็นของหายากแล้วก็ของแพงนะคะ เราก็จะใส่แต่เกลือกับน้ำปลานะคะเพื่อน ยานี้พลิกตัวปลาแล้วก็จะใส่ผักลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่ต้นหอมนะคะต้นหอมแล้วก็ ผักพาสลีย์นะคะเพื่อนใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อน แกงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ มาชมตอนตักใส่จานกันเนาะ ชิมดูแล้วก็โอเคแล้วนะคะ อร่อยนะคะ หน่อไม้ส้มนะคะ ชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อน หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองนะคะ แกงปลาหน่อไม้ส้มมาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ยังได้เพิ่งมีแรงทำกับข้าววันนี้เองนะคะเพื่อน ทำงานกลางคืนนี่จะเหนื่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ก็รับผิดชอบคนป่วยเยอะนะคะเพื่อน คนเดียวรับผิดชอบคนป่วยอยู่9คนนะคะเพื่อน วิ่งทั้งคืนเลยนะจ๊ะ เหนื่อยนะคะตื่นเช้ามา ไม่ใช่ตื่นเช้าสิกลับมาบ้านก็จะเหนื่อยนะคะไม่มีแรงทำกับข้าวนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงของเราก็เรียบร้อยนะคะตักเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ แกงปลาหน่อไม้ส้มนะคะอันนี้เป็นปลาทะเลนะคะเพื่อนๆไม่รู้ปลาอะไรนะคะแต่ว่าเป็นปลาทะเลนะคะ อันนี้ก็จะกินได้หลายวันนะคะเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ